The sun is shining, shining by the power of God. The sun is shining, shining, always shining.
เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราอาจจะไม่ได้อะไรมากหรือได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถตัดกิเลสได้ทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาจิตดีขึ้นจิตเรานิ่งขึ้นเรามีความสุขเวลาเราทำอะไร
But in my research, we all come together with the wings ring of love is shining like bright star.
The sun is shining, shining
Meditation what for? Meditation for produce my power.
The sun is shining, shining, always shining, always shines with a meditating mind. Our love is shining all over the Mother Earth. The wind is in the way of mountain. We are willing to go on with two feet and heart, meditating, ignoring the noise. With
In and inside,
loves in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship.
Growing hand in hand, together we work.
How tired we are, how tired we are,
Let's go out where the river father. We were burning away from today together.
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ
จงรวมลงเป็นสมาธิ
พุทโธธัมโมสังโฆ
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 พุทโธพุทโธพุทโธ
พุทโธ
Resolve my power. Let you to be happy, happiness, extraordinary happiness. Reduce stress, happy. Easy meditation, not difficult to do. You have mind, you have body, you can meditate. Somebody thought, oh, meditation is difficult, but meditation is of course not difficult. Easy step on sing Buddho Buddho. Meditation is of course we have theory and practice. Theory explain.
ขนมปังสังขยาขนมอะไรใช่ไหมคะได้ทานกันไหมคะ
With theory,
แล้วก็มีเฮกเกอร์ ขนมปังกรอบ
let you understand how
ให้ทานกับกาแฟอะไรเงี้ยคุณ
what happened in your mind.
แล้วก็ ครบแล้วนะคะ มีทั้งหมด4ท่านคุณจุฑาทิพย์เปี่ยมแช่ม ที่ชื่อจุกนะคะชื่อจุกแม่จุก แล้วก็คุณละออเปี่ยมแช่มพี่สาวเขาแล้วก็คุณนิสาชนศักดิ์ดำรงชัยคุณสุวดีบุญญาธนานุ นะคะ เดี๋ยวเราสวดอิติปิโสจบนะคะ อนุโมทนาบุญ พร้อมกันเลยค่ะ อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร
To feet and heart, meditating in Doi Inthanon. With inner and inside loves in hearts, meeting friends, meeting great friends, with my heartfelt feeling and real good friends and great friendship, growing hand in hand, together we work. How tired we are, how tired we are. But for us, when the river father, we will
คุณพระรัตนตรัย ขอน้อมกราบนมัสการท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ด้วยความเคารพสักการะบูชาอย่างสูงยิ่ง ค่ะขอบคุณคณะพี่เลี้ยงนะคะ แล้วก็สวัสดี นักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่ 52 ทุกท่านนะคะ ครั้งนี้เราเจอกันเป็นครั้งที่2นะคะ ในเล่มที่2นะคะ ในเล่มที่2ตอนนี้ทุกท่านเดินทาง วันนี้ พร้อมแล้วนะคะค่ะ กล่าวคำอธิษฐานก่อนเดินจงกรมกล่าวตามนะคะ เมตตา กรุณา มุทุตา อุเบกขา พุทโธ พุทโธ พุทโธ
แจ่มใส อรุณ ทอแสง มีนายแหนงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร กับได้พบมิตร ถูกจิตถูกใจ ทุกคน กัลยาณมิตร
สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กตังปุญญังพลังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
พวกเรา เพื่องานหลวงพ่อ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกัน กราบนมัสการพระอาจารย์ ต่อไปมากล่าวบูชาพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ค่ะต่อไปกล่าวคำบูชากล่าวพร้อมกันนะคะ มะยังสิริภระมหาเถรังปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชา หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ด้วยเสียงเก้า มะยัง วันทามะสัพพโส ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบบูชา พระธรรมและพระคุณของท่านทุกประการ มะยังธนวันโตโหมะ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญรุ่งเรืองด้วยทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก มะยัง นิทุกขาโหมะ ขอข้าพเจ้าทั้งหลายปราศจากความทุกข์ และความลำบากทั้งปวง มะยังสุขีอัตตานังปะริหารามะ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ รักษาตนให้ปลอดภัยทุกเมื่อ อัมหากัง ธัมมจักขุ อุปัชชตุ ด้วยการบูชานี้ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย จงได้ดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้ สัพพะโสถีพระวันตุโน ขอสวัสดีมงคลทั้งปวง จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายทุกเมื่อเทอญ
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มิเปลี่ยนแปล งมีจิตแจ่มใส อรุณ ทอแสง มีนายแนงรวมแรงรวมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาขวางกันไม่หวั่นอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง